ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับประเพณีลอยกระทงในวันที่ 27 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ใครกำลังมองหากระทงรักโลกอยู่นะคะดีดี้แนะนำเลยนะคะให้ไปซื้อกระทงที่ผลิตจากใบตองตึงดัดแปลงจากวัสดุธรรมชาติและเอาไปลอยเนี่ยรับรองว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแน่นอนค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมนี่แหละค่ะหน้าตาของกระทงรักโลกของแท้นะคะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยทำมาจากวัสดุธรรมชาติโดยใช้ฐานกระทงที่ทำมาจากใบตองตึงของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสร้างป่าสร้างรายได้เพิ่มมูลค่าใบไม้หรือที่รู้จักกันในชื่อจานใบไม้ในสวนค่ะตั้งอยู่ที่บ้านสางหมู่ที่ 4 ตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมเจียงใหม่เจ้า วิธีการทำกระทงจากใบตองตึงนะคะคุณผู้ชมเขาเริ่มจากการตัดแต่งใบไม้ให้ได้ขนาดค่ะ
เป็นแบบวงกลม
ก่อนที่จะนำมาซ้อนพับกัน3 ใบด้วยการประสานจากกาวข้าวเปียกแล้วก็นำเข้าเครื่องเพื่อขึ้นรูปที่มีแม่แบบอยู่แล้วเสร็จแล้วก็เอาไปอบโดยใช้อุณหภูมิ
นะครับซึ่งมันเป็นแบบวงกลมแล้วตัวนี้เราจะใช้ไม้สักในการทำโครงตัด ปีก
180-190 องศาเซลเซียสนานประมาณ 90 วินาทีหรือประมาณนาทีครึ่งเราก็จะได้ฐานของกระทงแล้วจากนั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้นำมาติดกลีบกระทงเลยค่ะที่ผลิตจากเปลือกข้าวโพดแห้งกาบหมากและใบตองตึงแล้วก็ใส่ผางประทีปไว้ตรงกลางพร้อมปักธูปเราก็จะได้กระทงจากใบตองตึงที่สวยงามมากๆค่ะ เราไปเจอคุณทวีศักดิ์อ่องสิริกุลนะคะประธานวิสาหกิจชุมชนสร้างป่าสร้างรายได้เพิ่มมูลค่าใบไม้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะว่าในแต่ละวันนะคะทางกลุ่มเนี่ยนะคะก็จะสามารถผลิตกระทงได้วันละประมาณ 200 ชิ้นก็มีให้เลือกกว่า 10 แบบด้วยกันนะคะส่วนราคาโอ้โหคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่ 35 บาทเท่านั้นนะคะไปจนถึง 150 บาทก็มีเหมือนกันเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจนะคะผู้ที่สนใจในกรุงเทพเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้เลยที่ไอคอนสยามนะคะหรือติดต่อสอบถามสั่งซื้อตามช่องทางที่ทีมงานของเราขึ้นบนหน้าจอณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook และทางเบอร์โทรศัพท์ตามหน้าจอเลยค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือสร้างรายได้ให้กับในชุมชน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ